สิ่งที่อีลอน มัสก์ นำเสนอนะครับเกี่ยวกับ Dogecoin อาจจะเป็นข้อผิดพลาดก็ได้ ที่ Dogecoin จะไม่สามารถไปถึง $1 ได้ ฉะนั้นอะไรเป็นสาเหตุที่ทาง ผู้พัฒนาโปรเจกต์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเขาได้นำเสนอว่า Dogecoin จะถึง $1 ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ก็มีหลาย topic นะครับที่เข้ามาเกี่ยวกับ Dogecoin ว่า Dogecoin เนี่ยมันจะสามารถฟื้นคืนชีพได้หรือไม่ ที่ราคาจะกลับไปถึง $1 ตามที่อีลอน มัสก์ได้เคยออกมาบอกว่า Dogecoin จะ go to the moon ฉะนั้นในเดือนพฤษภานะครับ เราเห็นว่า Dogecoin เนี่ย ราคาตั้งแต่ตอน Saturday Night Live นะครับ ก็ราคาตกกันมากนะครับ เป็นประมาณ 70 หรือ 80% เลย จากประมาณที่ 27 บาทนะครับ ณ ขณะนี้เหลือราคา ประมาณ 10 กว่าบาทเอง หรือ 9 บาท 8 บาทประมาณนั้นนะครับ มีการตกลงมาอย่างมากเลย ซึ่ง Dogecoin ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2000 กว่านะครับ 2013 14 นะครับ แล้วก็โปรเจกต์เนี่ยถูกทิ้งร้างเอาไว้จนทำให้โปรเจกต์เนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินหน้าต่อได้ แต่อีลอน มัสก์ได้ออกมานะครับ แล้วก็ จัดตั้ง Dogecoin Foundation มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะพัฒนา Dogecoin ไปในทิศทางที่เขาต้องการมากขึ้นนะครับ แต่อีลอน มัสก์ได้นำเสนอนะครับว่า ในเมื่อ Dogecoin เนี่ยมันอยู่ในอัลกอริทึมของ Litecoin เนี่ย ฉะนั้นเป้าหมายแรกของอีลอน มัสก์คือการที่ Dogecoin จะกลายเป็น Stablecoin มันอาจจะไปถึง $1 ได้ แต่มาณขณะนี้นะครับ นับตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคมที่อีลอน มัสก์ได้นำเสนอนะครับ แล้วก็พยายามที่จะมีงานต่างๆทั่วโลกนะครับ เพื่อจะทำให้คนเนี่ยมีความคุ้นเคยต่อระบบของ Dogecoin นะครับ ผลปรากฏว่างานนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับทำให้อีลอน มัสก์ต้องเปลี่ยนแนวทางคือการทำ Dogecoin Foundation นั่นเอง ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ จนมาถึงเดือนนี้ในทุกเดือนอีลอน มัสก์พยายามออกสินค้าต่างๆ เพื่อจะยอมรับ Dogecoin มากขึ้นนะครับ สามารถที่จะให้ Dogecoin ชำระเงินเป็นแทนเงินสดได้นะครับ ผ่านทางบริษัทของตัวเอง ผ่านสินค้าที่เป็นสินค้าไม่ใช่สินค้าพวกรถนะครับ แต่เป็นสินค้าประกอบอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ราคาของ Dogecoin มีการดีดขึ้นเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เหรียญแม่อย่าง Bitcoin Litecoin Ethereum นะครับร่วงลงเมื่อไหร่ Dogecoin ก็ไม่สามารถรักษาทรงได้อยู่ อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้ Dogecoin เกิดความ สับสนนะครับระหว่างคนในชุมชนว่าตกลงแล้ว Dogecoin จะไปถึง $1 ได้ไหม แต่สิ่งที่ทาง นากาโมโตะนะครับได้ประกาศใน Twitter น่าสนใจมากๆเลย บอก Dogecoin เนี่ยจะสามารถไปถึง $1 ได้ โดย ผ่านทาง Vitalik Buterin นะครับผู้ดูแลโปรเจกต์นี้นะครับจริงๆก็คือไม่ได้พาดพิงถึง Vitalik Buterin หรอก แต่ว่าถ้าเกิด Dogecoin จะกลับมาเป็นอัลกอริทึมแบบ Proof of Stake นะครับอยู่ในเครือข่ายของ Ethereum จะจัดการให้ Dogecoin มีอุปทานอย่างจำกัดได้หรือเปล่า อันนี้นะครับเป็นโจทย์ที่เขาบอกว่าไม่น่าจะทำได้ แต่เขานำเสนอเอาไว้นะครับว่า Dogecoin จะไปถึง $1 ได้ จะต้อง ทำให้เหมือนชิบะนะครับ เนื่องจากว่า Market Cap มันต้องใหญ่มากๆเลย และถ้าเกิดใหญ่เนี่ย มันก็ต้องมีอุปทานที่จำกัดนั่นเอง นะครับ เหมือนกับชิบะอินุนะครับ ณ ขณะนี้กว่าจะ มาถึง $1 ได้นะครับ นับตั้งแต่อุปทานณตอนนี้ต้องมี Market Cap เท่ากับ Bitcoin นะครับ แต่ในอนาคตมีการเผาตลอดชิบะอินุนะครับ มีการเผาตลอด ฉะนั้นการรับรองและรับราคาของชิบะอินุเนี่ยที่จะไปถึง $1 ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ และมันก็ต้องใช้เวลาแต่มันไปถึงได้อย่างแน่นอนนะครับ โดย Market Cap ไม่ต้องเท่ากับ Bitcoin แต่ Dogecoin สินะครับ ยิ่งต้องทำ เขาเรียกว่า Market Cap เพิ่ม และ Market Cap ดูท่าทางจะลดลง วาฬมีการเททิ้งนะครับ แล้วก็ทาง Vitalik Buterin นะครับ บิลลี่มาคัส และก็ทาง อีลอน มัสก์ก็พยายามนะครับที่จะอุ้มโครงการนี้ไว้ แล้วก็อุ้มราคานี้ไว้อยู่นะครับทำให้ โปรเจกต์บางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปได้ และราคาของ Dogecoin ก็อาจจะไปไม่ได้ ผมต้องบอกมานะว่าก็อาจจะไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ในความดูแลของ Vitalik Buterin ผมว่าไม่แน่นะครับ แต่ว่าทาง นากาโมโตะได้นำเสนอไว้ ถ้าเกิดมันมีการเผาจริงอะนะครับ Dogecoin มีอุปทานจำกัดจริง ฉะนั้น Dogecoin น่าจะไปถึง $1 ได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นเราต้องดูนะครับว่าการไป $1 ได้ ไม่ใช่ เป็นกลไกในระยะสั้น ดูอย่างชิบะอินุนะครับ เผาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับ มิถุนายนที่วิกตอรีบูเทรินได้ทำการเผาชิบะอินุนะครับ แล้วก็ทำให้อุปทาน เริ่มมีโมเดลนะครับ การเผามากขึ้น หลังจากนั้นชิบะอินุก็มีการเผามาเรื่อยๆนะครับ และราคาก็มีแนวโน้มที่ดี ขึ้นนะครับจนถึงเดือนตุลาและก็เบรกเอาไว้นะครับนะความร้อนแรงของตลาดคริปโตในเดือนตุลาคมนะครับพอมาพฤศจิกาถึงเดือนกุมภาก็เป็นจุดหลักจุดเปลี่ยนที่ไม่สามารถที่จะทำให้ชิบะอินุไปต่อได้และ Dogecoin ก็ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนะครับฉะนั้นทางนากาโมโตะเลยนำเสนอไว้ว่าถ้าเกิดมีการเผาจริงอะ Dogecoin น่าจะไปได้ และท่านผู้ชมคิดว่า Dogecoin จะไปได้หรือเปล่าถ้ามีการเผาอยากให้มีการเผาหรือไม่นะครับถ้าอยาก กด1นะครับถ้าไม่อยากกด2นะครับฉะนั้น Dogecoin ตอนนี้ยังมีข้อถกเถียงจะเผาหรือไม่เผายากนะครับเพราะว่าเรื่องระบบความปลอดภัยอัลกอริทึมอยู่ในรูปแบบของ Proof of Work อยู่นะครับของ Litecoin เพราะระบบความปลอดภัยทุกอย่าง นะครับใน Proof of Work ดีกว่า Proof of Stake นะครับฉะนั้นเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าแนวโน้มของ Dogecoin จะเป็นเช่นไรอ่ะท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับเรามีกลุ่ม Dogecoin ด้วยทักเข้ามาที่เพจเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดทั้งลิงก์ทั้ง QR Code ให้นะครับและสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Dogecoin นะก็จะ เป็นเหรียญที่ go to the moon ไปถึง$1ด้วยกันนะครับก่อนอื่นเรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อ Starnet นะครับเป็นเหรียญต้นน้ำค้ำประกันโดยชิบะทำให้ราคาอยู่ที่ 0.04 ตัวนะครับ 8,000 กว่าดอลลาร์แล้ว แล้วก็อุปทานมีหมื่นล้านล้านเหรียญการเผา 3% นะครับธุรกิจที่ออกเหรียญตัวนี้นะครับก็จะเป็นธุรกิจออกตู้กดน้ำอัดลมกับขนมนะครับที่อยู่ตามห้างต่างๆรวมถึงอีคอมเมิร์ซด้วยและสำหรับวันนี้ใครอยากจะลงทุนต้องศึกษาก่อนนะครับไม่ได้เชิญชวนด้วยนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะลงทุนต้องเข้าไปศึกษาก่อนและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันแล้วหวังว่า Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้